เก็บกระดาษไปไหมเนี่ยเราต้องล้างมือนะเดี๋ยวพี่จะเอาถุงขยะให้นะ
สวัสดีค่ะแม่เหมือนธรรมจ้า
บอก
ทำไมทำอะไรเก็บเสื้อพี่เบียร์เหรอ
เอากระดาษใส่นี่แล้ว
เอาเก็บกระดาษใส่ถุง
เอา
เร็วๆรีบเก็บรีบเก็บ
เอากระดาษใส่แล้ว ทำไม
ช่วยกันช่วยกันเสร็จเร็วๆแล้วกลับไปกินข้าว
เอ้ยเอาใส่นี่เลย รู้จะให้น้องเหรอเนี่ย จะเอาเศษมาให้องุ่นดำเหรอ
ถ้าหัวดำกินเยอะอีก
อ๋อเอา
น้องกินเยอะ
เอาไปฝากไว้เป็นแก้วด้วยนะ
อีกอันหนึ่งเป็นของแว่นแก้วเพราะแว่นแก้วก็
เอาใส่นี่นะขยะนะ
โอ้ยคือมาขยันแท้มื้อนี้นะ
แม่
ฮะ
หนูขยันเรียนอยู่แล้ว
ขยันอยู่แล้วบ่ รู้สึกขยันรู้สึกขยันมืดมืดมืดเว้นได้มือนะ อยากได้อะไรวันนี้ไหนได้อะไร
ไม่อยากได้อะไรแล้ว
โอ้ยไปจะได้ยังมาแล้วบ่อันบ้า
หนูอยากกินอะไรเนี่ย หรือว่าหนูจะ เอานี่มาให้องุ่นดำป่ะ
ตัวนี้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 นี่เสร็จเลย เดี๋ยวรอพี่เจนเดี๋ยวช่วยพี่เจน
เจนมาต้องตะลึงแน่ๆ
พี่เจนมาต้องตะลึงแน่ๆเนาะ พอหนูช่วยเสร็จแล้วพี่หนูทำเสร็จแล้วพี่เจนมาถึงเสร็จพอดีเลยใช่ไหม
เอาอาทิตย์รวมกันอาทิตย์รวมกันทีนี้น่ะ
ไม่ต้องมือกวาดจับอย่างนี้ลองขาทำอย่างนี้ จับสองมือจับสองมือก็หกแล้วนะ ข้าวเหนียวซาบะ
ยกได้ไหมเนี่ย
ยกมายกมา
เทดีนะ
มันเอามือกวาดเนาะ เบิ้ลมือ มาช่วยพี่เจนรอพี่เจนมา
จะเก็บหิน โอ้ เก็บหินก่อนดิ
เอาไปที่อันเอาไปทีละอันไปทีละอัน
อันนี้ก็สวยอันเดิมนะ
เอาไว้ไหนอ่ะมันหนักเอาไปทีละอันน่ะ
อันนี้ของแม่นะ นี่ขวดนะ
โอ้เก็บไม่หมดเลย
ทับตีนะทับตีนะ หาพี่พีไว้ตรงไหนหาพี่พี
โอ้ย
หนูรู้
หนูรู้ปะ โอ้ยเก่งเห็นเนาะ
มือนี่อารมณ์ไหนนี่
เก่ง
พ่อแม่อารมณ์ไหนนี่
จังว่าอารมณ์ใดเนาะคือมาเก่งแท้เด้ วันนี้ช่วยพี่พีช่วยพี่เจพี่เจทำงาน
ไปกันนะ
ลมดีเปล่า
ลมดีแท้วันนี้ ดีๆมาดีๆนะ เสร็จยัง เหลืออะไรอีก น้องพี่พีตดเสร็จหูดังเด้อ
เอาถุงใส่มา
ไม่ต้องมือจับไม่ต้องมือจับ เอาไว้รวมกัน เปื้อนนะฮะกลับไปต้องอาบน้ำใหม่เด้อมือใบมันนะ
อันนี้ตักให้ถุงอยู่ไหนถุงน่ะ
ถุงโน้นอ่ะ
อร่อยจัง
อันนี้เอาไม่ไหวเอาเนี่ย ถุงอยู่ไหนถุงจะให้ใครให้น้ององุ่นบ่
ใช่ ส่วนเอาหุ่นเป็นเครื่องนี้เอาแว่นแก้วคืออันนี้
นี่เอาที่ตักเอาเนี่ยเอาที่ตักเอา
หาถุงมาใส่หาถุงมาใส่
รู้ว่าเช็ค
แบ่งถุงคนละอัน
เออไปหาถุงมาใส่ ถุงหิ้วมา เอาถุงหิ้วเอาถุงหิ้วเอาถุงหิ้วนี่ถุงหิ้วดีกว่าเปลือง
มันเล็ก
เร็ว ทำปากถุงกว้างๆหน่อยสิ มันจะแบ่งให้ใครให้ไอ้หุ่นกับใครเนี่ย
โอ้
แล้วก็แว่นแก้วแว่นแก้วคือตรงนี้
อ๋อแว่นแก้วด้วยเหรอ
ใช่
ให้หมาพี่เบียร์ด้วยนะ
มาพี่เบียร์ยังไม่รู้จัก เสื้ออะไรเลย อ้าปากกว้างๆวางไว้อ้าปากกว้างๆ ตักกระทอมือกำใส่แบบนี้
ตอนนี้ตักไม่ได้
ทำแล้วล้างมือเด้อ แล้วมาล้างมือให้สะอาดเด้อ
เจ๊ได้แล้ว
ได้แล้วเสร็จแล้วใช่ไหม
อันนี้ของหุ่นดำ
หัวดำนะ เอามาบอก FC
หุ่นดำมีสองอันแล้ว
สำหรับคลิปนี้วันใหม่ฝากด้วยนะคะอ่ะบอกกันสำหรับคลิปนี้วันใหม่ฝากด้วยนะคะเ
เอาล่ะอีนี่วันใหม่ขอหาด้วยนะคะ
ก็บร้านเซพี่เบียร์มา
ไปฟังเพื่อบีเบียนะคะ
กลับบ้านก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทางหน้าหันหน้าทางนี้สิ บ๊ายบาย